ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการ ที่เราจะวิเคราะห์นะคะทาง จุลชีววิทยาในอาหารเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งนะคะในวิธีการที่ใช้ในการทดสอบแล้วก็วิเคราะห์เพื่อตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหาร มีการดำเนินงานนะคะในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยานะคะก็ มีกระบวนการทำนะคะที่ได้รับการ ควบคุมคุณภาพของขั้นตอนแล้วก็วิธีวิเคราะห์ในการตรวจสอบ วิธีวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาวิธีอะไรก็ได้มาวิเคราะห์นะคะก็จะต้องมีการอ้างอิง วิธีการที่เหมาะสมแล้วก็เป็นวิธีการที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล นะคะมีขั้นตอนของกระบวนการ ที่ผ่านการตรวจสอบ ผ่านการทำการวิเคราะห์นะคะดูความถูกต้องความแม่นยำของวิธีการที่ใช้แล้วก็ผลที่ได้เพื่อดูความคลาดเคลื่อนนะคะว่าจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะกับวิธีการเหล่านี้ในการวิเคราะห์คุณภาพของอาหาร อันนี้ในห้องปฏิบัติการนะคะก็ก็ต้องมีการดำเนินงานในส่วนนี้ โดยในส่วนของการวิเคราะห์ทางจุลชีววิทยานะคะเขาก็จะตรวจสอบในเรื่องของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคหรือพวกพาโทเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Listeria นะคะหรือเป็นในส่วนของ S. aureus นะคะหรือเป็น Salmonella E. coli นะ E. coli ตัวที่มี โทษกับร่างกายเรานะคะ ก็เคยเป็นเหมือนเอ่อในส่วนของโรคระบาดมาแล้วนะคะ หรือเป็นในส่วนของ Vibrio Shigella นะคะ Bacillus Clostridium ตัวพวกนี้เนี่ยก็เป็นในกลุ่มของพาโทเจน ซึ่งก็จะต้องทำการตรวจสอบเพราะว่าในอาหารปลอดภัยเนี่ยไม่ควรที่จะมีจุลินทรีย์กลุ่มนี้อยู่นะคะ จุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อและก่อให้เกิดโรคในมนุษย์นะคะอันนี้เราเรียกว่าจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคหรือจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคหรือพาโทเจนนะคะจุลินทรีย์ก่อโรคเหล่านี้เนี่ยหากร่างกายเราได้รับเข้าไปนะคะก็จะเป็นอันตรายนะคะ ถ้าขั้นร้ายแรงเลยก็คือถึงแก่ชีวิตนะคะก็มีหลากหลายเหตุการณ์นะคะที่เราเห็นในข่าว เรื่องของการได้รับ อันตรายที่รุนแรงนะคะจากการได้รับเชื้อจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของผู้บริโภคนะคะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหาร คาวอาหารหวานนะคะจะเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการ ผลิตนะคะ หรือจะเป็นอาหารที่มีการทำกันตามที่เป็นอาหารข้างทางนะคะเป็นสตรีทฟู้ดหรือระดับครัวเรือนนะคะเราก็เคยเห็นนะคะในเรื่องของข่าวที่มี ลักษณะ ขั้นร้ายแรงถึงเสียชีวิตเนี่ยต่อการบริโภคเนี่ยกันมาแล้วนะคะ ในส่วนของ ผลของเมตาบอลิซึมนะคะของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดผลกับอาหารเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าจุลินทรีย์เนี่ยไม่ได้ให้โทษ กับ อาหารซะอย่างเดียวนะคะจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ที่มีในอาหารแล้วก็มาให้ประโยชน์กับร่างกายเราก็มีเช่นเดียวกัน นะคะก็ถ้าเป็นในกลุ่ม ที่ ดีกับร่างกายเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของอาหารหมัก เป็นพวก food fermentation นะคะช่วยทำให้จุลินทรีย์มีมูลค่ามากขึ้น จุลินทรีย์สามารถเอาไปใช้ในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆให้มีความหลากหลายผลิตภัณฑ์ธรรมดานะคะก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาสูงขึ้นเพราะว่าที่มีราคาสูงขึ้นก็เพราะว่าคุณประโยชน์เขามีเยอะขึ้นนะคะ หรือ ในทางกลับกันจุลินทรีย์ที่เป็นโทษนะคะกับร่างกายเรา ก็จะแสดงออกในรูปของเอ่อการที่ ถ้าเรามองเห็นในเบื้องต้นนะคะก่อนที่จะถ้าเราไม่ได้รับเข้ามาในร่างกายเนี่ยเราก็จะเห็นจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้อาหารเน่าเสีย ถ้าอาหารเน่าเสีย นะคะแล้วเราก็จะ พอที่จะหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหารนั้นได้แต่จุลินทรีย์บางชนิดที่ก่อให้เกิดโรคและที่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่แสดงออก อาหารเนี่ยยังไม่ได้เกิดการลักษณะเน่าเสียหรืออะไรนะคะแต่มีจำนวนจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้อยู่ในนั้นแล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้อาหารปลอดภัยนะคะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็มีวิธีการนะคะที่ทำการ ทำให้มั่นใจได้จริงๆว่าสามารถที่จะ ระงับแล้วก็ทำลายนะคะเอาเรียกว่าทำลายเลยดีกว่าทำลายจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้หมดไปได้นะคะนั่นก็คือเป็นวิธีการ ตรวจนะคะแล้วก็วิเคราะห์หาจำนวนจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้มา ในส่วนของอาหารนะคะถ้าจะเน่าเสียนะคะก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนชนิดแล้วก็สภาพแวดล้อมของจุลินทรีย์นะคะจำนวนจุลินทรีย์เยอะนะคะจุลินชนิดจุลินทรีย์มีความรุนแรง หลากหลายนะคะแล้วก็แตกต่างกันบางชนิดเนี่ยไม่ได้มีอันตรายมากนะคะแต่บางชนิดเนี่ยแค่เจอในปริมาณเล็กน้อยเนี่ยก็มีอันตรายถึงมากมายเลยนะคะถึงชีวิตผู้บริโภคเลยก็ได้นะคะ โดยที่ จุลินทรีย์นะคะอย่างที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยเพราะอะไรเพราะว่าจุลินทรีย์นี้เนี่ยเขามีการสร้างนะคะท็อกซินสารพิษเนี่ยมาทำลายเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อนะคะทำให้เกิดอันตรายเกิดโรคขึ้นได้ แล้วก็สารพิษที่จุลินทรีย์สร้าง ก็ อาจจะเป็นได้ทั้งแบบ exotoxin แล้วก็เป็น endotoxin exo นะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า exo exo ก็คือภายนอกเป็นสารพิษที่จุลินทรีย์สร้างนะคะแล้วก็ปล่อยออกนอกเซลล์ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นของสารพิษเนี่ยสูงมากนะคะเช่นในส่วนของ S. aureus นะคะตัวนี้เนี่ยก็ เอ่อเป็นอันตรายต่อสุขภาพ หรือจะเป็นแบบ endotoxin endotoxin เนี่ยคือจุลินทรีย์สร้างขึ้นสร้างสารพิษขึ้นนะคะแล้วเก็บไว้ในเซลล์จะปล่อยนะคะเมื่อเซลล์เนี่ยสลายไป ก็จะอยู่ในสองรูปแบบนะคะแต่ก็มีความเป็นพิษเนี่ยด้วยกันทั้งคู่ โดยจุลินทรีย์นะคะที่ก่อให้เกิดโรคนะคะหรือว่าทำให้เกิดลักษณะอาการเจ็บป่วยต่อผู้บริโภคเนี่ยจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติที่สามารถจะอยู่รอดหลังจากผ่านกระเพาะอาหารในร่างกายเราเนี่ยได้นะคะคือมีความสามารถในการทนความเป็นกรดสูงได้ในกระเพาะอาหารเรามีมีมีกรดอยู่ใช่ไหมคะเพื่อใช้ในการย่อยรวมไปถึงส่วนต่างๆก็มีเอนไซม์นะคะในการย่อยอาหาร แต่จุลินทรีย์ในกลุ่มนี้เนี่ยอยู่รอดได้ แล้วก็มีความสามารถในการเกาะติดผนังลำไส้ นะคะคือเกาะติดได้ ไม่หลุด ลอกออกมากับการขับถ่ายได้ง่ายๆนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยลักษณะของการที่เราได้รับ อันตรายนะคะจาก จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยลักษณะง่ายๆเลยเนี่ยที่เราสังเกตจากตัวเราเองได้ได้ง่ายคือเรื่องของอาการท้องท้องเสียท้องร่วงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ ข้อมูลอยู่บ่อยๆนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้อาการท้องเสียแบบนี้ได้ จริงๆเป็นวิธีการที่ที่จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะแต่ก็ บางคนที่เป็นก็ต้องทำใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าวิธีการที่ดีเนี่ยก็คือไม่ต้องทานยาแก้ท้องเสียถ้าเป็นในระดับที่ไม่รุนแรงมากนะคะไม่ต้องทานยาแก้แต่ว่าเอ่อรอให้เราถ่ายในส่วนของ เอ่ออาหารเป็นพิษหรือว่าในส่วนของ ส่วนที่เป็น จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมาจากร่างกายให้หมดเราก็จะดีขึ้นนะคะคือการทานยาเนี่ยก็ก็จะเร็วนะคะช่วยได้แต่ว่าเรื่องของการทานยาบางทีก็อาจจะมีความกังวลในส่วนของเรื่อง ผลข้างเคียงอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดอาการก็ควรไปปรึกษาแพทย์นะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก็ก็จะก็จะดียิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะคะในส่วนของจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยยังมีความสามารถในการป้องกันตนเอง เพื่อชนะกลไกการป้องกันของ host host ก็คือถ้า ก่อให้เกิดโรคในร่างกายเรา เราก็คือ host ใช่ไหมคะที่จุลินทรีย์เนี่ยเข้ามา เขาสามารถที่จะป้องกัน จากกลไกของเรา ที่เรามีระบบตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะในการกำจัดพวกจุลินทรีย์แปลกปลอมพวกนี้ออกไปได้นะคะซึ่งก็ทำให้เนี่ยในบางครั้งนะคะถ้าจุลินทรีย์ที่มีปริมาณมากอาการเหล่านี้ก็เลยจะรุนแรง เพราะลักษณะต่างๆเหล่านี้คุณสมบัติของจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอื้อให้จุลินทรีย์เนี่ยอยู่ในร่างกายเราได้นานแล้วก็ถ้าอยู่ได้นานสามารถเพิ่มจำนวน และถ้ามีปริมาณมากก็จะมีอาการลักษณะที่ร้ายแรงใครอยู่ในสภาพร่างกายที่อ่อนแอนะคะก็อาจจะเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีความรุนแรง ต่อเอ่ออันตรายเนี่ยมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ยังแข่งขันกับจุลินทรีย์เจ้าถิ่นได้ดีนะจุลินทรีย์เจ้าถิ่นของเราอย่างในพวกไมโครฟลอรานะคะพวกนี้เนี่ยก็เป็นจุลินทรีย์ที่ดีใช่ไหมคะอยู่ในลำไส้ของเรานะคะก็จะมาแข่งขันจะมาทำลายจุลินทรีย์ที่ดีของเราไป และก็จุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่ออยู่ในร่างกายเราแล้ว นะคะก็จะเกาะผนังได้แข่งขันกับจุลินทรีย์เจ้าถิ่นต่างๆเราได้นะคะไม่ยอมแพ้จุลินทรีย์ในร่างกายของเราเลยนะคะยังคงอยู่ในร่างกายเราต่อไป ก็จะปล่อยสารพิษ นะคะแล้วก็ทำลายในส่วนของเซลล์ host นะคะทำให้ host เนี่ยเกิดอาการผิดปกติเกิดขึ้น นะก็เป็นลักษณะอาการที่แสดงออกมา โดยในการ ตรวจสอบวิเคราะห์นะคะพวกอาหารปลอดภัยเนี่ยเขาเลย มุ่งเน้นนะคะที่จุลินทรีย์กลุ่มที่ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงอย่างเงี้ยกับร่างกายเรา โดยเขาก็เวลามีการทำการวิเคราะห์นะคะเขาก็จะทำการวิเคราะห์จุลินทรีย์ในอาหารทำการตรวจสอบนะคะวิธีการต่างๆโดยเขาเรียกจุลินทรีย์ที่ทำการวิเคราะห์เพื่อตรวจสอบต่างๆเหล่านี้ว่าจุลินทรีย์บ่งชี้เป็นเหมือน indicator microorganism นะคะในผลิตภัณฑ์อาหารนะคะก่อนที่จะส่งไปขายหรือระหว่างกระบวนการผลิตนำมาตรวจสอบนะคะที่ หน่วยงานควบคุมคุณภาพนะคะหรือรับประกันคุณภาพเนี่ยเขาก็จะทำการตรวจทางด้านจุลินทรีย์ก็จะดูพวก indicator เหล่านี้ดูปริมาณของโคลิฟอร์มปริมาณอีโคไลนะคะในส่วนของตัวอื่นๆนะคะที่จะดูอีกพื้นๆเลยก็คือเป็นพวกยีสต์รานะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ใช้นะคะบ่งชี้ในเรื่องของความเสี่ยงต่อการพบเชื้อก่อโรค แล้วก็ถ้ามีการตรวจพบก็จะดูในปริมาณที่มี นะคะปริมาณที่มี มีปริมาณเท่าไหร่ นะคะก็จะบ่งบอกได้ว่าอาหารนั้นเนี่ยมี คุณภาพมากน้อยแค่ไหน หรือถ้าแม้แค่ตรวจเจอนะคะก็ถือว่าไม่ ไม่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 ถูกต้องนะคะไม่มีความปลอดภัยในอาหารแล้วเพราะว่าเกิดการปนเปื้อนนะคะเชื้อตัวนี้เชื้อตัวนี้เคยอยู่ในทางเดินหรือว่า ออกมาพร้อมกับอุจจาระนะคะอันนี้ก็ไม่เหมาะที่จะมีเชื้อที่อยู่ในแหล่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาอยู่ในอาหารที่เราใช้บริโภคเช่นเดียวกัน ก็ในส่วนของการ วิเคราะห์อาหารน่ะนะคะตัวที่เป็นจุลินทรีย์บ่งชี้นี้เนี่ยถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ ใช้นะคะแทนในการทำให้เราเนี่ยตรวจได้ว่าอาหารที่เรากำลังผลิตอยู่เนี่ยในฐานะผู้ผลิตนะคะมีความเหมาะสมต่อผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนค่ะ